เอา
สวัสดีจ้า มาอีกแล้วนะจ้า วันนี้จะมาสอนทำแหม่ซอสถั่วนะคะ
เอาไว้
ที่ ที่ร้าน
เป็น เป็นสูตรทางร้าน
สูตรเป็นสูตรทางร้านเองนะคะ คือแบบว่า ฝรั่งที่นี่มันชอบกิน
ฝรั่งที่นี่ชอบกินมาก
มีถั่ว ค่ะ แล้วก็ปั่นถั่วนะคะ ปั่น
ถั่วลิสง
เนี่ยมันถั่วลิสงเรานี่แหละที่เขาทำมาสำเร็จแล้วเนี่ยเขาไอ้ไอ้นี่เขาจะทอดมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
อืมแล้วเราเอามามาปั่นให้
เออมัน
ให้ให้ให้ละเอียดหน่อยนึงก็อืมสองสองกิโลแล้วก็ใส่หม้อสิบลิตรหม้อนี่คือหม้อสิบลิตร
สองกิโล อืม แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลสองกิโลนะคะ
น้ำตาลสองกิโล แล้วก็เทบัวลงไปเลยค่ะ
ค่ะนี่ค่ะเทบัวเลย แล้วก็จะมี กะทินะคะกะทิ
อ๋อเราต้องใส่กะทิด้วย
กะทิประมาณ กิโลครึ่งนะคะ
กะทิหนึ่งกิโลครึ่ง
กะทิหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
เราใส่น้ำด้วยไหมหรือแค่กะทิอย่างเดียวเหรอ
ฮะ กะทิหนึ่งกิโลครึ่ง
น้ำ กะทิหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงเหรอ
แล้วก็ ไอ้ไอ้นี่ด้วยพริกแกงพริกแกง ชูรสนะคะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน ชูรสไปสองนะคะสองช้อน
หนึ่งสอง
แป้งนัวผงนัวค่ะผงนัว รสดีสอง สองค่ะ
อันนี้คือหม้อใหญ่นะคะหม้อสิบลิตร
หม้อใหญ่ สิบลิตร น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลเอาไปสี่นะคะ
เกลือ
เอ้ยเกลือเกลือลืมเกลือ
เกลือสี่ช้อนโต๊ะ
เกลือสี่ช้อน
น้ำตาลใส่ไปแล้วสองโล
เออเกลือนี่เกลือลืม เม็ดคือกัน
ดี
พริก
ดีนะไม่จับเกลือสองกิโล น้ำตาลสี่ช้อน
แล้วก็พริกป่นนะคะหนึ่งช้อนค่ะ
พริกป่น
ขายดีนะคะเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
หนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็พริกแกงต้องต้องต้องรวนพริกแกงก่อนนะคะ
เราเราเราต้องคั่ว
มาดูรวนพริกแกง
ไม่เราคั่วพริกแกง
ใช่
ให้หอมก่อน
พริกแกงน่ะต้องเอาพริกแกงไอ้นี่นะคะเอาพริกแกงพะแนงนะคะ
พริกแกงพะแนงคั่วให้หอม
ใช่เอา น้ำมันลงไป
มาผัดผัดกับน้ำหอม
ใช่ค่ะ
ไอ้น้ำมันผัดกับน้ำหอม
เอาอีกแล้ว
<laughs> พูดผิดพูดเถือกค่ะ อ่า
เอาประมาณประมาณสักสองขีดเอ้ยเอ้สองช้อนโต๊ะก็ได้
สองช้อน
อ่าได้กะเอา
ก็หนึ่งทัพพีเลยน่ะนะ
เออก็ประมาณหนึ่งทัพพีนี่แหละอืม
ประมาณหนึ่งทัพพีอ่ะ อืมกะเอาอันนี้แหละแล้วแต่ความชอบที่แบบว่าอย่าไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้
เออ เอาไฟอ่อนๆนะคะ
เราผัดให้หอม
ใช่ผัดพริกแกงให้หอม
อืม
ล้วนมาที่สุกแล้วว่าพิษ
ผัดพริกแกงให้หอมก่อน
ผัดพริกแกงให้แห้งให้สุกนะคะให้สุกไม่ไม่จะได้ไม่ขิวไง
อืม เหม็นขิว
เออ เออโอ้ยแกง โอเค แล้วก็ยกหม้อมานี่เลย
อืม อืม อืม
เทใส่
อืม
แล้วก็เทใส่หม้อเลยนะคะ
อืม เทใส่หม้อไปเลยให้หอมก่อนนะ อืมแล้วก็คน เติมน้ำหน่อยนึง
น้ำ ไม่ไม่ได้หน่อยเติมน้ำให้กับประมาณหม้อแบบ
นะ
เยอะไปเลยนะคะ
ให้ให้ได้สิบลิตรในหม้อ
เออให้ได้
ก็ไม่ให้ล้นหม้อให้เต็มเลยล่ะค่ะแต่ไม่ให้ล้น
แต่อันนี้เราต้องดูนะคะเพราะว่าเราจะปล่อยให้มันแบบเดือดขึ้นเยอะไม่ได้
อันนี้เราต้องคอยดู
เพราะว่ากลัวมันปูม
ว่ามีกะทิ
อืม
อืม
ให้เรา ดูว่ามันประมาณ เราก็คนให้เข้ากันก่อน ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ
เปิดไฟยัง
ยัง เออให้ได้น้ำประมาณนี้แหละค่ะสิบลิตรพอดีแล้วเราก็
อืมอันนี้ เปิดไฟ
เปิดไฟเลยนะคะ
เปิดไฟให้เดือดแล้วเราต้องคอยดูไม่ให้หม้อมันปูมขึ้นนะคะต้องคอยดูเพราะอันนี้จะปูมง่ายมากเพราะมันเป็นกะทิค่ะ
ใช่
ต้องคอยดูแล้วก็เบาไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวถั่วมันไหม้ติดก้น นี่แหละค่ะเราก็ต้องรอให้มันเดือดเคี่ยวไปเรื่อยๆอันนี้จะเคี่ยวนานกว่าซอสเปรี้ยวหวาน
ใช่
อันนี้ต้องค่อยไฟอ่อนจริงๆเคี่ยวนานจริงค่ะอันนี้แล้วเรามาดูตอนที่มันใกล้จะได้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
มันเออ
อันนี้ก็คือวิธีทำแล้วเรามาดูตอนเสร็จตอนที่มันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
วิธีทำซอสนะคะ
อืมฮะ นี่ก็ ได้เราเคี่ยวไฟอ่อนๆรอรออีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จนะ
เคี่ยวไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเออ
เสร็จแล้วยังเอาสองชั่วโมงเอาเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เออเสร็จแล้วนี่มันเสร็จแล้วนี่พอดีแล้วมันสองชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ
เออสองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะเนี่ยจะได้ประมาณนี้แหละ
เราเราต้องซิมดูไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องชิมมันมันได้แมทแล้ว
อ่าโอเคแล้วใช่ไหม
เออ มันโอเคแล้วมันพอดีแล้วไง
โอเค งั้นเราก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็เรากรอกใส่ตู้เย็นเหมือนซอสเปรี้ยวหวานใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
โอเค
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากสองชั่วโมงนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราให้ไปดูไอ้ตรงที่ เรา
ที่ที่เรากรอกกันนะคะไปดูเลยจ้ะก็อย่างนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะพอเย็นเรากรอกใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะเราก็มาใส่ตู้เย็นแช่ไว้แบบนี้เลย
ก็คือถ้า
อืม
ใคร จะซื้อ ถ้าที่นี่เขาซื้อขายขายขายไอ้
กะขายกี่คนหนึ่งอัน
ห้าคนจ้ะห้าคน
อ่า ถ้วยหนึ่งห้าคน
ก็ประมาณยี่สิบบาท
เงิน อืมห้าคนบ้านเรายี่สิบบาทเหมือนกันเปรี้ยวหวานก็เหมือนกันนะคะเนี่ยเอาใส่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ
บ้านเรา เหมือนกันราคาเดียวกัน ถ้าซอสซอสพริกเหมือนกันอ่ะเห็นไหม
อืม ก็มีซอสน้ำปลาที่เรากรอกไว้อืมเหมือนกันห้าคนห้าคนไอเนี้ยไอ
พริกน้ำปลา ถ้าไอ
ซีอิ๊วขาวอืม นี่เลยค่ะใส่ตู้ไว้งั้นเราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะไอฝากด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย